สวัสดีครับ
ทำไมต้องถ่ายวิดีโอ
ใช่ ไปเที่ยวมากลับมา หาอะไรกินกันเดี๋ยว นี่ได้มากินเป็ดปักกิ่งกันเริ่มด้วยแผ่นแป้งมา อะไรนี่แป๊บหนึ่งนะ มันหมุนอะ ไม่เอา ไม่เอา ตอนน้ำมันเราต้องมีปึ๊บ แผ่นแป้งมาใช่ไหม แล้วก็ หนีบ แตงกวากับต้นหอม แล้วเป็ดวาง
ตอน2 ทุ่มมีสองอย่างเพื่อนตื่นเต้นนะเพื่อนหิว
แล้วก็ เอาซอสราด
มันไม่ต้องเผาก็คือ
พอราดเสร็จก็ พับนะครับ
มันโหจริงๆเขากินกับอะไรคะ
กินเป็นปอเปี๊ยะ
ขาหมูอ๋อ
อะไร
กินเป็นปอเปี๊ยะเอาไปนี้ นี่เยอะมากนะ
มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ที่นี่ไม่มีต้องไปนู่น
เอ๊ะ มีดิ มีมันเคยแบบไปโต๊ะจีนเนี่ยเหรอ
เขา
หวานๆกรอบ
จิ้มนม
ๆใช่แล้วก็ คือวันที่1 มกราคมก็ เริ่มคลิปแรกนะ อาจจะกินอีก100 วัน
ลาย
นี่ครับบ๊ายบาย